ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 22/2557 เรื่อง การจัดส่วนงานการกำหนดอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อให้การบริหารราชการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดจึงกำหนดส่วนงานอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ 1. การจัดส่วนงานแบ่งเป็น3ระดับคือ 1.1 ระดับนโยบายได้แก่ 1.1.1 คณะรักษาความสงบแห่งชาติประกอบด้วย หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติรองหัวหน้าคณะ4ท่านและเลขาธิการ1ท่าน 1.1.2 คณะที่ปรึกษาและประสานงานด้านความมั่นคง 1.2 ระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้แก่ 1.2.1 ฝ่ายความมั่นคง 1.2.2 ฝ่ายเศรษฐกิจ 1.2.3 ฝ่ายสังคมจิตวิทยา 1.2.4 ฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม 1.2.5 ฝ่ายกิจการพิเศษ 1.2.6 ส่วนงานขึ้นตรงหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ 1.3 ระดับปฏิบัติได้แก่ ส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติประกอบด้วย 1.3.1 กระทรวงทบวงกรมและส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อหัวหน้าคณะ 1.3.2 กองรักษาความสงบเรียบร้อย 2. อำนาจหน้าที่ให้แต่ละส่วนงานมีหน้าที่ดังนี้ 2.1 ระดับนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีหน้าที่กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งนโยบายเฉพาะหน้าและนโยบายระยะยาวเพื่อให้ส่วนงานระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติและระดับปฏิบัตินำไปดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้ 2.1.2 คณะที่ปรึกษาและประสานงานด้านความมั่นคง มีหน้าที่ให้คำแนะนำต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติร้องขอหรือที่ริเริ่มขึ้น 2.2 ระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติ มีหน้าที่อำนวยการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติราชการของกระทรวงทบวงกรมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตามความรับผิดชอบ ให้เป็นไปตามนโยบายที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติกำหนด 2.3 ระดับปฏิบัติมีหน้าที่ปฏิบัติราชการตามนโยบายที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติกำหนด 3. การแบ่งมอบความรับผิดชอบ 3.1 สำนักเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด รับผิดชอบหน่วยงานส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและหน่วยงานส่วนราชการที่มิได้กำหนดไว้ในประกาศฉบับนี้รวมทั้งกำกับดูแลการปฏิบัติงานทั้งปวงของคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยมีพลโทชาติอุดมทิทศิริรองเสนาธิการทหารบกเป็นรองเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
3.2 กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มีแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มีหน่วยในบัญชาประกอบด้วย กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่1ถึง4เป็นกำลังของกองทัพไทย เหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขึ้นควบคุมทางยุทธการ 3.3 ฝ่ายความมั่นคง มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง และมีพลเอกอักษราเกิดผล เสนาธิการทหารบก เป็นรองหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง มีหน่วยงานส่วนราชการในความรับผิดชอบ 4 หน่วยงานได้แก่ กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงการต่างประเทศ 3.4 ฝ่ายสังคมจิตวิทยา มีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยา และมีพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รองเสนาธิการทหารบก เป็นรองหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยา มีหน่วยงานส่วนราชการในความรับผิดชอบรวม 7 หน่วยงานคือ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 3.5 ฝ่ายเศรษฐกิจ มีพลอากาศเอกประจินจั่นตอง รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ และมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ มีหน่วยงานส่วนราชการในความรับผิดชอบรวม 7 หน่วยงานได้แก่ กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพลังงาน กระทรวงแรงงาน กระทรวงคมนาคม 3.6 ฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม มีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม และมีพลโทฉัตรชัยเฉลิมสุข รองเสนาธิการทหารบก เป็นรองหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม มีหน่วยงานส่วนราชการในความรับผิดชอบจำนวน 3 หน่วยงานได้แก่ กระทรวงยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
3.7 ฝ่ายกิจการพิเศษ มีพลตำรวจเอกอดุลแสงสินแก้ว รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษ และมีพลโทสุชาติหนองบัว ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายกำลังพล เป็นรองหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษ มีหน่วยงานและส่วนราชการในความรับผิดชอบจำนวน 20 หน่วยงานได้แก่ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรมประชาสัมพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักราชเลขาธิการ สำนักพระราชวัง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ราชบัณฑิตยสถาน สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักรับรองมาตรฐานและประเมิน 3.8 ส่วนงานขึ้นตรงกับหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจำนวน 5 หน่วยงานได้แก่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สำนักข่าวกรองแห่งชาติ สำนักงบประมาณ ประกาศณวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ